สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องใต้แสงจันทร์นิยายเสียงนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ รับรองว่าจะมีนิยายดีๆ มาให้ฟังกันอีกมากมายเลยค่ะ นิยายเรื่องบ่วงปรารถนาเมียบำเรอ ผู้แต่งรายเทียน สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แสงแดดที่แยงตาของคชาทำให้ชายหนุ่มต้องลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความหงุดหงิดใจ นี่เช้าแล้วอย่างนั้นหรือ ถึงเวลาที่เขาจะต้องตื่นแล้ว ชายหนุ่มพยายามตั้งสติก่อนที่จะตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนศีรษะ เขากวาดสายตามองรอบๆ จนกระทั่งไปพบกับใบหน้างามของคนคนหนึ่ง ซึ่งกำลังหลับไหลอยู่ในนิทรา ทำไมเขาคุ้นหน้าเธอเหลือเกิน แต่ยังไงก็ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เพราะเธอคือผู้หญิงที่เขาจ้างมาเมื่อคืน เขาจะไปเคยเจอหน้าเธอได้ยังไง แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่า เธอทำให้เขาติดใจเธอแทบลืมไม่ลงเลยล่ะ นี่เธอตื่นได้แล้ว ชายหนุ่มสะกิดร่างบางที่กำลังหลับไหลอยู่ในนิทรา และไม่รู้เลยว่ามีบางคนกำลังจ้องหน้าเธออยู่ เช้าแล้วเหรอคะ ไข่มุกขยี้ตาเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะลืมตาตื่นขึ้นมา มองหน้าชายหนุ่มผู้ที่ปลุกเธอจากการนอนที่แสนสบาย ใช่สิ ถึงเวลาที่เธอต้องกลับได้แล้ว นี่เงินของเธอ คชาเดินไปหยิบกระเป๋าสตางค์ก่อนจะนับเงินออกมาปึกใหญ่ เพื่อตอบแทนที่หญิงสาวบริการดี มุกไม่รับค่ะ เพราะมุกไม่ใช่ผู้หญิงขายบริการ ไข่มุกเอ่ยออกไปตามจริง นี่เธอจะเล่นตัวขอค่าตัวขึ้นเหรอ เมื่อคืนก็ยอมนอนกับฉันนับครั้งไม่ถ้วน จะมาบอกว่าตัวเองไม่ใช่ผู้หญิงขายบริการนี่มันตลกเกินไปแล้วนะ คชาเอ่ยออกมาเสียงเหยียด มุกไม่ได้เล่นตัว มุกไม่ใช่ผู้หญิงขายบริการ มุกลาละค่ะ ไข่มุกรีบใส่เสื้อผ้าอย่างเร่งรีบ แม้ว่าส่วนสัตว์ของเธอจะเป็นอาหารตาของเขา แต่เธอก็ไม่มีทางเลือก และจะต้องออกไปจากห้องของเขาด้วยศักดิ์ศรีที่เธอมี ในขณะที่เขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน และก็ไม่ค่อยพอใจที่เธอไม่ทำตามที่เขาต้องการ เพราะถ้าขืนยังมัวโอ้เอ้อยู่แบบนี้ มีหวังคุณหญิงภาวินีมารดาของเขาต้องมาเจออย่างแน่นอน เขาไม่อยากทะเลาะกับมารดาแต่เช้า เพียงเพราะเรื่องเดิมๆ นั่นก็คือการพาผู้หญิงมาหาความสุขของเขา และไม่ยอมแต่งงานกับผู้หญิงที่ท่านหาให้สักที ถ้าไม่ใช่แล้วเธอเป็นใคร อย่ามามัวแต่เล่นลิ้นเสียเวลาเถอะ รับเงินแล้วกลับไปซะ อย่าลืมกินยาคุมฉุกเฉินด้วย คุยไปก็เสียเวลา ชายหนุ่มยื่นเงินให้เธออีกครั้ง ซึ่งหญิงสาวก็ยังไม่รับไว้เหมือนเดิม เธอยังคงส่ายหน้าน้อยๆ สิ่งที่เธอทำนั้นมันทำให้ชายหนุ่มหัวเสียเป็นอย่างมาก นี่เธอจะเล่นอะไรอีก เดี๋ยวคุณแม่ฉันมาเห็นก็ชิบหายกันพอดี เสียงของชายหนุ่มนั้นทำให้หญิงสาวรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันที มุกไม่ใช่ผู้หญิงขายตัว มุกคือเด็กรับใช้ที่บ้านหลังนี้ค่ะ ในที่สุดไข่มุกก็ยอมบอกความจริง ฮะ นี่หมายความว่าฉันนอนกับเด็กรับใช้ในบ้านอย่างนั้นเหรอ ราวกับโดนหมัดฮุกก็ไม่ปาน นี่เขาทำอะไรลงไป ถ้าคุณหญิงแม่ของเขารู้เรื่องมีหวังท่านโวยวายไปสามบ้านแปดบ้านแน่ๆ แล้วมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไง ในเมื่อฉันจ้างผู้หญิงมาไม่ใช่เหรอ คชาเอ่ยถามออกไปด้วยความหัวเสีย สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เขาถึงกับไปไม่เป็น เขาจะทำอย่างไรเมื่อรู้ว่าตนเองพรากความบริสุทธิ์ของเด็กรับใช้ในบ้านไป ผู้หญิงที่นายหัวจ้างมาถูกคุณท่านจับได้ คุณท่านก็เลยไล่กลับไป แล้วคุณท่านก็ให้มุกขึ้นมาดูแลนายหัวค่ะ ไข่มุกเอ่ยตามจริง แล้วเธอก็ฉวยโอกาสนี้ในการนอนกับฉันงั้นสิ คชากล่าวหาหญิงสาว นั่นทำให้เธอน้ำตาแทบร่วง เขาต่างหากล่ะที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน หากเธอจะผิดก็ผิดอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการแอบปลื้มเขาอยู่ เธอก็เลยยอมมีสัมพันธ์กับเขา โดยที่เธอรู้ดีว่ามันจะจบอย่างไร ไม่ค่ะ ทำไมนายหัวถึงกล่าวหามุกอย่างนั้น นายหัวไปทบทวนดูดีๆนะคะ ว่าใครเริ่มก่อน ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน มุกจะถือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น เชิญนายหัวใช้ชีวิตของนายหัวไปปกติได้เลยค่ะ แต่มุกขออย่างเดียว อย่าไล่มุกไปที่ไหนเลยนะคะ มุกไม่มีที่ไปจริงๆ ไข่มุกเอ่ยออกมาเสียงเศร้า ตั้งแต่เล็กจนโต เธอถูกคุณหญิงภาวินีอุปการะมา จนเธอเรียนจบมัธยมปลาย คุณหญิงภาวินีจึงให้เธอทำงานที่นี่ และรายได้จากการทำงานที่นี่ เธอก็ต้องส่งเสียน้าสาวที่ดูแลเธอมาตั้งแต่เด็ก หากเธอออกจากที่นี่ เธอและน้าสาวที่แขนขวาพิการตั้งแต่กำเนิด จะไม่มีเงินเพียงพอต่อการใช้จ่ายสองคนต่อเดือน นี่เธอพูดจริงหรือว่ามีแผนอะไรหรือเปล่า คชายังไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีผู้หญิงคนไหนคิดแบบนี้ ยิ่งมาจากฐานะยากจน ต้องมาเป็นเด็กรับใช้ในบ้านหลังนี้ แล้วการที่จะใช้เรื่องนี้ไต่เต้าเพื่อเป็นคุณผู้หญิงของบ้าน มันแทบจะเรียกว่านี่เป็นโอกาสดีๆเลยก็ได้ แต่เธอพูดออกมาเหมือนกับว่าเธอไม่ได้สนใจโอกาสนั้นเลยสักนิด ก็พูดจริงสิคะ ถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น นายหัวไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ มุกจะจัดการตัวเอง ไม่ให้นายหัวเดือดร้อนแน่นอน ฝ่ายหญิงเอ่ยอย่างเจียมตัว เธอรู้ดีว่าเธอไม่มีวันได้เคียงข้างเขา ไม่ว่าจะด้วยฐานะอะไร ชาติตระกูล ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอ หรือแม้กระทั่งคุณหญิงภาวินีที่มีบุญคุณล้นหัว ทุกอย่างมันล้วนเป็นอุปสรรคไปหมด เธอไม่อยากฝันไปไกล สู้ตัดความสัมพันธ์ตั้งแต่วันนี้ปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านไป แล้วเก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นความทรงจำดีๆในชีวิตของเธอก็พอ นี่คือเธอเสียความบริสุทธิ์ให้ฉันนะ บอกตรงๆว่าฉันไม่อยากเชื่อเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเชื่อแววตาที่ใสซื่อของหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้ามากเท่าใดก็ตาม แต่เพราะว่าเรื่องที่พูดออกมา มันยากเกินที่จะเชื่อจริงๆ ถ้าจะมีใครสักคนคิดแบบที่เธอพูดได้ ก็คงไม่ต่างจากแม่พระ ซึ่งเขาคิดว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าคงไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆ มุกไม่มีอะไรการันตีให้นายหัวเชื่อหรอกค่ะ นอกจากการกระทำเท่านั้น มุกขอตัวนะคะ เดี๋ยวคุณท่านตื่นแล้วไม่เจอมุกท่านจะสงสัย มุกยังไม่อยากขึ้นชื่อว่ากินบนเรือนขี้รดบนหลังคา ไข่มุกนั้นเจรจากับเขา ในขณะที่เธอก็แต่งตัวจนทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เธอควรจะไปก่อนที่เรื่องทุกอย่างจะแตก แล้วเธอจะโดนไล่ออกจากที่นี่ ทั้งที่เธอยังไม่พร้อมที่จะหางานใหม่ งั้นเธอก็รับเงินนี้ไป ถือซะว่าเป็นคำขอโทษจากฉัน ไม่ใช่ในฐานะผู้หญิงขายบริการ ฉันหวังว่าเธอจะรับมัน ถ้าหากว่าเธอต้องการให้ทุกอย่างมันจบลงที่ห้องนี้จริงๆ สายตาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความเคลือบแคลงสงสัย เขาไม่รู้หรอกว่าเธอจะมาไม้ไหน แต่ทางเลือกเดียวที่มี ก็คือเขาต้องเชื่อในสิ่งที่เธอพูดเท่านั้น ค่ะ มุกจะรับมันไว้ ถ้ามันจะทำให้นายหัวสบายใจ ไข่มุกถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนที่เธอจะยอมรับเงิน ถ้าเธอไม่รับเงิน เขาก็คงไม่จบ เธอก็คงไม่ได้ออกไปจากห้องนี้เสียที เธอจึงยอมตัดใจทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับความรู้สึก เพื่อครอบครัวของผู้มีพระคุณจะได้ไม่รู้สึกตะขิดตะขวางใจกับเธอ ดี หวังว่าเธอจะรักษาคำพูดของเธอนะ คชาเอ่ยอีกครั้ง ก่อนที่หญิงสาวจะเปิดประตูออกไปจากห้องของเขา นายหัวไม่ต้องห่วงค่ะ เรื่องนี้จะไม่มีวันหลุดออกมาจากปากมุกค่ะ ไข่มุกกล่าวก่อนที่จะตัดสินใจเดินออกจากห้องของเขา เธอพยายามกลืนก้อนน้ำตาแห่งความน้อยใจและเสียใจเอาไว้ ก่อนที่จะมองดูต้นทาง เมื่อไม่เห็นใคร หญิงสาวก็รีบลงไปที่ห้องของตนเอง เพื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วรีบออกไปซื้อยาคุมกำเนิดฉุกเฉินมารับประทาน ส่วนคชาก็ได้แต่หวังว่าเธอจะรักษาสัญญา เขาไม่สามารถให้เธอได้มากกว่าคำว่าขอโทษ เพราะเด็กรับใช้ในบ้านไม่มีทางที่จะได้ยืนเคียงคู่กับนายหัวเจ้าของธุรกิจหลายๆอย่างแบบเขา แม้ว่าจะมีความรู้สึกผิดติดค้างอยู่ในใจ แต่เขาก็ไม่อาจให้เธอได้มากกว่านั้นจริงๆ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปกว่าหนึ่งสัปดาห์ ทุกอย่างก็ยังคงเงียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นทำให้คชารู้สึกสนใจในตัวหญิงสาวมากขึ้น เขากลับมาทานข้าวที่บ้านกับมารดา ทั้งที่เขาไม่ได้กลับมาทานนานแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะเที่ยวจนดึก แล้วก็หิ้วผู้หญิงกลับมานอนที่บ้าน แต่น่าแปลก ตั้งแต่วันที่เขามีสัมพันธ์กับไข่มุก เขาไม่เคยมีความรู้สึกต้องการออกไปเที่ยวกลางคืน หรือนอนกับผู้หญิงคนไหนอีกเลย สายตาเจ้ากรรมก็คอยสอดส่องมองหาเธอ อย่างที่เขาไม่สามารถควบคุมมันได้ ไม่น่าเชื่อเลยว่า เวลาที่ผ่านมาเขาไม่เคยเห็นเธออยู่ในสายตาเลย ทั้งที่เธอออกจะสวยและน่ารัก แต่ตั้งแต่คืนนั้น เขาก็ไม่อาจละสายตาจากการสอดสายตาหาเธอได้เลย อารมณ์ไหนถึงได้กลับมาทานข้าวกับแม่ได้ คุณหญิงภาวินีเอ่ยแซวบุตรชายที่พักนี้ดูเรียบร้อยผิดหูผิดตา ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เบื่อเที่ยวกลางคืนแล้ว คชาเอ่ยออกมาตามจริง ช่วงนี้เขารู้สึกเบื่อเบื่ออย่างที่เขาบอกมารดาจริงๆนั่นแหละ ให้มันจริงเถอะ แล้วนี่จะลงหลักปักฐานกับใครบ้างแล้วใช่ไหม หรือว่าจะแต่งงานกับหนูเจน แม่จะได้ไปคุยกับแม่ของหนูเจน คุณหญิงภาวินีเอ่ยด้วยความยินดี เมื่อเห็นบุตรชายมีท่าทางเบื่อหน่ายกับการเที่ยวกลางคืนจริงๆ แต่คำพูดของคุณหญิงภาวินีทำให้ไข่มุกถึงกับรู้สึกเจ็บที่หัวใจแปลกๆ ถ้าเขาแต่งงานจริง เธอก็คงจะปวดใจไม่น้อยอย่างแน่นอน ยังหรอกครับ ผมขออยู่เป็นโสดก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเร่งผมเลยครับคุณแม่ ผมยังไม่พร้อม คชาเอ่ยออกมาด้วยรอยยิ้มเอาใจ เขาไม่อยากแต่งงานกับน้องเจนที่มารดาพูด คุณหนูอย่างเจนจิราน่ะเหรอ จะมาเป็นผู้หญิงที่อยู่ข้างกายเขาได้ ให้ทายเลยถ้าเขาแต่งงานกับเจนจิรา อยู่ด้วยกันเกินปีได้ก็เก่งมากแล้ว แล้วเมื่อไหร่แม่จะได้อุ้มหลานล่ะ หวังว่าแม่จะไม่ตายก่อนที่จะได้เห็นหน้าหลานนะ คุณหญิงภาวินีค้อนขวับเมื่อได้ยินคำตอบเดิมๆของบุตรชาย แต่คนที่โล่งใจอย่างไม่ทราบสาเหตุนั้นกลับเป็นสาวใช้ที่ยืนก้มหน้ารอรับใช้อยู่ข้างๆโต๊ะอาหารอย่างไข่มุก เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับคุณแม่ เรามาทานข้าวกันต่อเถอะนะครับ เดี๋ยวอาหารเย็นหมด เมื่อผู้เป็นบุตรชายไม่อยากตอบเรื่องลูกสะใภ้ เขาจึงพาเข้าเรื่องอื่นทันที ก็ได้ แต่แม่ให้เวลาอีกหนึ่งปีเท่านั้นนะ ถ้าลูกยังไม่มีแฟนก็เตรียมแต่งงานกับผู้หญิงที่แม่หาไว้ให้ได้เลย คุณหญิงภาวินีเอ่ยออกมาเสียงเข้ม แน่นอนครับ ผู้เป็นบุตรชายรับปากไปอย่างนั้นแหละ แต่ความจริงแล้วหากถึงเวลานั้นจริงๆ เขาก็คงจะหาทางเลี่ยงเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ถ้าเขาไม่เจอคนที่ใช่หรือคนที่ถูกใจ เขาไม่มีทางยอมแต่งงานแน่ๆ สองแม่ลูกรับประทานอาหารต่อท่ามกลางความโล่งอกของใครบางคน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่เคียงข้าง แต่ขอแอบมองเขาอยู่ห่างๆแค่นั้นก็มีความสุขมากแล้ว สำหรับผู้หญิงธรรมดาที่ไม่มีอะไรคู่ควรกับเขา ชายในฝันที่ไม่มีวันเป็นคนในชีวิตจริงอย่างในหัวคชา ส่วนคชานั้นก็มีหลายครั้งที่เขาแอบมองเสี้ยวหน้างาม เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงพยายามจ้องมองไปที่เธอ ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ และกลัวเหลือเกินว่ามารดาของเขาจะจับได้ว่าเขากำลังสนใจเด็กรับใช้ที่อยู่ในบ้าน ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ เรื่องมันจะไปกันใหญ่มาก และเขาก็ไม่สามารถแก้ไขเรื่องถูกบังคับให้แต่งงานได้ ถ้ามารดารู้ว่าเขากำลังแอบสนใจเด็กรับใช้ที่อยู่ในบ้านอย่างไข่มุก เหตุการณ์ยังคงเป็นไปเช่นนั้น หลังจากที่ทุกอย่างผ่านไปเป็นเดือน และในที่สุด คนที่ทนไม่ไหวก็คือคชา เขาทนคิดถึงเนื้อนวลหอมๆของหญิงสาวไม่ไหว วันนี้เขาถึงกับทำผิดกฎของตนเอง โดยการย่องมาหาไข่มุกที่ห้องของเธอที่เรือนคนรับใช้ เสียงเคาะประตูกลางดึกคืนหนึ่งทำให้ไข่มุกต้องลุกไปเปิดด้วยความสงสัย แต่ด้วยความที่ระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่ดีมาก มันเลยทำให้เธอเปิดประตูได้โดยไม่ต้องกังวลเหตุร้ายใดๆ แต่ทว่าเมื่อเปิดประตูออกมาแล้ว คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าห้อง คือคนที่เธอคิดถึงเขามาตลอด มันทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก ในหัว ในหัวมีธุระอะไรเหรอคะ ฝ่ายหญิงเอามือปิดปากเพื่อกันเสียงอุทานด้วยความตกใจ ก่อนจะตั้งสติแล้วเอ่ยถามชายหนุ่มออกไป ร่างสูงไม่ตอบ ดันร่างบางเข้าไปในห้องของเธอทันที ด้วยกลัวว่าคนอื่นจะมาเห็นว่าเขาแอบมาหาสาวใช้อย่างเธอกลางดึกแบบนี้ ซึ่งมันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้จริงๆ นอกจากความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างชายหญิง ว่าไงคะ นายหัวมีธุระอะไรกับมุก ไข่มุกถามทันทีที่เขาเข้ามาในห้อง แล้วร่างสูงของเขาก็ยังเงียบอยู่ ฉันมีบางอย่างที่อยากตกลงกับเธอ คชาเอ่ยออกมาด้วยความละอาย บางอย่างที่ว่าคืออะไรเหรอคะ ไข่มุกจ้องหน้าในหัวหนุ่มตาแป๋ว เธอไม่เข้าใจว่าเขามาที่นี่ได้ยังไง ในเมื่อทั้งสองไม่ได้มีพันธะอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกันอีก ฉันอยากนอนกับเธอ คำพูดตรงๆที่ทำเอาหญิงสาวหน้าแดงขึ้นมาทันที เธอไม่รู้ว่าเขาเมาหรือจะมาไม้ไหน ทำไมถึงมาพูดอะไรแบบนี้ มันเหมือนไม่ใช่เขาเลยสักนิด เขาคิดอะไรของเขาอยู่ ในหัวหมายความว่ายังไงคะ เขากลัวฟังผิด ทำให้หญิงสาวเอ่ยถามออกไปอีกรอบ ฉันอยากนอนกับเธอ ฉันจะไม่พูดซ้ำอีก เธอจะว่ายังไง คชาเอ่ยถามราวกับว่ามันเป็นเรื่องปกติอย่างนั้นแหละ สิ่งที่เขาพูดออกมาครั้งแรก มันยังไม่หยุดทำให้เธอหน้าแดงเลย ความสัมพันธ์แบบไหนคะ คู่นอน นางบำเรอ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ไข่มุกเอ่ยถามออกไปด้วยความอดสู คนอย่างเธอคงไม่ได้มากกว่าสองตำแหน่งนี้หรอก ก็ใช่ เลือกเอาว่าเธอจะเรียกมันว่ายังไง ฉันไม่ติด ฉันไม่ให้เธอนอนกับฉันฟรีๆหรอกนะ ฉันมีเงินพิเศษให้เธอแน่ๆ คชาเอ่ยออกมาอย่างเห็นแก่ตัว เขาอยากได้เธอ แต่ไม่อยากรับผิดชอบใดๆ แค่ให้เงินเธอก็สามารถจบปัญหาทุกอย่างได้แล้ว และเธอก็คงต้องการเงิน ไม่อย่างนั้นคงไม่ดันทุรังขอทำงานอยู่ที่นี่หรอก มันดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ในหัวรู้ไหมว่ามันยากที่จะตัดสินใจทำลายศักดิ์ศรีของตัวเอง ไข่มุกเอ่ยออกมาด้วยความน้อยใจในโชคชะตา ถ้าเธอไม่จน เธอก็คงไม่เจอการยื่นข้อเสนอที่ทุเรศที่สุดเท่าที่เธอเคยได้ยินมาเลยทีเดียว มันไม่ยากหรอก เธอก็อยากได้เงิน ฉันก็อยากได้เซ็กจากเธอ แค่เธอตอบตกลงทุกอย่างมันก็จบแล้ว คชาเดินหน้าต่อเพื่อจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เป็นคนรวยนี่มันดีจริงๆเลยนะคะ จะทำอะไรก็ได้ ด้วยความน้อยใจทำให้หญิงสาวเอ่ยออกไปอีกครั้งด้วยความปวดใจ เธอยังไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอ ใช้ร่างกายหาความสุขกับหาเงินมันคงไม่ผิดอะไร เพราะฉะนั้นคำตอบเดียวที่ฉันอยากได้ยินก็คือคำว่าตกลง คชาบีบหญิงสาวอีกครั้ง เขายอมรับว่าเพียงแค่อยู่ในห้องกับเธอ เจ้าลูกชายของเขามันก็พร้อมที่จะออกศึกแล้ว ถ้าเธอไม่ตกลงมีหวังเขาได้ข่มเหงสาวใช้ในบ้านแน่นอน ในเมื่อในหัวต้องการได้ยินแบบนั้น มุกก็คงต้องตอบตามที่ในหัวต้องการ คนอย่างมุกไม่มีทางเลือกมากนักหรอกค่ะ ไข่มุกตอบด้วยความปวดใจ แม้ในใจลึกๆจะรู้สึกดีใจที่เธอไม่ต้องแอบมองเขาอยู่ห่างๆ แต่เธอจะได้ใกล้ชิดเขาอีกครั้ง แน่นอนว่าการเอาตัวเข้าไปเล่นแบบนี้ มันอาจจะเจ็บเจียนตาย หากวันไหนเขาเบื่อเธอ แต่ในเมื่อมันไม่มีทางเลือกอื่นที่จะได้ใกล้ชิดเขา เธอก็ควรจะตกลง แล้ววันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็แค่ยอมรับมัน ก็ดี ว่าง่ายๆแบบนี้แหละดี ว่าแล้วร่างสูงก็เดินเข้ามาหาหญิงสาวที่จ้องมองเขาราวกับลูกแมวตัวน้อย ที่ร้องเรียกหาเจ้าของ